คณะกรรมการเอกลักษณ์ของชาติ สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ได้ตระหนักถึงความสำคัญของบุคคล หน่วยงานและโครงการ ที่ได้ทำคุณประโยชน์ให้แก่ประชาชน สังคม และประเทศชาติ จึงเห็นสมควรประกาศเกียรติคุณเป็น ค่าของแผ่นดิน เพื่อเป็นการยกย่องและเชิดชูเกียรติ และเป็นขวัญกำลังใจ รวมทั้งเป็นต้นแบบแห่งการสร้างสรรค์ความดี อันพึงเป็นคุณลักษณะที่ดีแก่สังคมไทยสืบไป โครงการค่าของแผ่นดิน ประจำปีพุทธศักราช 2565 ได้กำหนดรางวัลออกเป็น 9 ด้าน ได้แก่ การพัฒนาสังคมและส่งเสริมคุณภาพชีวิต การส่งเสริมและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การส่งเสริมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี การส่งเสริมและพัฒนาสาธารณสุข การส่งเสริมศาสนาและวัฒนธรรม การส่งเสริมและพัฒนาการเกษตร การส่งเสริมและพัฒนาการศึกษา การสร้างสรรค์สื่อประเภทต่างๆและด้านอื่นๆ โดยมีผู้ได้รับรางวัลจำนวน 54 ผลงาน นับเป็นผลงานที่มีความโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์และมีคุณค่ายิ่ง สร้างคุณประโยชน์ให้กับประชาชน สังคม และประเทศชาติอย่างแท้จริง